ศอ.บต.ส่งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงข้อร้องเรียนโครงการโคบาลชายแดนใต้นะคะลงพื้นที่ไปที่จังหวัดสตูลในช่วงเวลาเดียวกันนี้ก็มีข้อร้องเรียนเป็นความเดือดร้อนของเกษตรกรกลุ่มหนึ่งในพื้นที่อำเภอมายอจังหวัดปัตตานีค่ะที่พบว่าโคตายเพิ่มเป็นตัวที่3แล้วนอกจากไม่ตรงปกก็ยังตายเพิ่มด้วยนะคะหลังจากรับมาเลี้ยงได้59วันและยังมีแนวโน้มตายเพิ่มค่ะ สภาพโคของกลุ่มวิสาหกิจเลี้ยงโคทาชิมะวากิวบ้านบูวะที่ตำบลกระเซาะอำเภอมายอจังหวัดปัตตานีตามโครงการโคบาลชายแดนใต้ที่รับมาเลี้ยงได้59วันพบว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาตายเพิ่มอีก1ตัวก่อนหน้านี้ตายไปแล้ว2ตัวรวมเป็น3ตัวจากโคทั้งหมดของกลุ่ม50ตัวทำให้เกษตรกรเริ่มท้อกับการเลี้ยงโคที่ไม่ตรงปกไม่ได้ตามมาตรฐานต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่ายวันละ800บาทแต่ไม่สามารถนำไปเป็นวัวแม่พันธุ์ได้และยังพบว่าโคเกินกว่าครึ่งเป็นโรคผิวหนังมีผื่นแดงตามเท้าซึ่งเป็นอาการเริ่มแรกของโรคปากเท้าเปื่อย
ลามเยอะหลายตัวแล้ว มันเป็นด้าเป็นเหมือนกับมาขี้เรือนมันก็ลามช่วงอะไรช่วงท้ายใช่แล้วก็ตาย แล้วก็มีไอ้เป็นผื่นแดงต้นขาอะไรข้างขาก็เริ่มแล้วแหละ
นายนันทพงศ์สุวรรณรัตน์ประธานคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องร้องเรียนโครงการโคบาลชายแดนใต้ของศอ.บต.ลงพื้นที่ไปที่จังหวัดสตูลครับไปตรวจสอบนะครับหลังจากได้รับการร้องเรียนเรื่องลูกโคผสมพันธุ์พื้นเมืองของกลุ่มโคขุนคีรีฟาร์มอยู่ที่อำเภอละงูครับเกษตรกรเนี่ยได้มาจากบริษัทวิชัยฟาร์มมีโคทยอยตายไปแล้ว15ตัวจากทั้งหมด50ตัวนะครับตอนนี้บางตัวอ่อนแอรอวันล้มนายนันทพงศ์ยอมรับครับพบว่าโคไม่ตรงเกณฑ์น้ำหนักไม่ได้แล้วก็ทยอยตาย นี่เป็นโครงการในเฟสที่2นะครับจึงเตรียมถอดบทเรียนจากเรื่องนี้
ก็คิดว่าคงใช้บทเรียนของการนำร่องจุดนี้ครับมา ทบทวนในเรื่องของหลักเกณฑ์ หลายๆเรื่องนะครับทั้งคุณสมบัติของโค ที่เราจะต้องเอาลงมาในพื้นที่ หรือแม้กระทั่งคอกหรือแม้กระทั่ง พื้นที่ที่สร้างคอกแล้วพี่น้องเกษตรกรเข้าใจว่าพื้นที่ทำกินที่ผ่านมา มันจะสร้างคอกได้แต่ว่ามันเกิดอยู่ในเขตป่าเขตอย่างวันนี้เขตอุทยานของวังสายทองนะ ก็เป็นเรื่องที่ต้องมาคุยให้ชัดเจนว่าอะไรที่ โอนอ่อนหรือยืดหยุ่นให้พี่น้องได้ อะไรที่จะเป็นเกณฑ์บังคับ ก็ต้องมาคุยกันแล้วก็ให้พี่น้องได้เรียนรู้แล้วก็ตกลงใจมีส่วนร่วมด้วย อาจจะไม่ใช่คุยเฉพาะภาครัฐที่เคยกำหนดอะไรเองทั้งหมด พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงอาจจะมีส่วนประเด็นท่านเสนอมาทุกจังหวัดนะ ก็เอาข้อเสนอของพี่น้องมาปรับ ให้การทำงานในรอบต่อไปมันตอบโจทย์พี่น้องจริง
ด้านนายวันนพสังเสตผู้ใหญ่บ้านและเป็นประธานกลุ่มโคขุนคีรีฟาร์มบอกว่าเลี้ยงโคกลุ่มนี้มานานกว่า1ปีครับมีค่าใช้จ่ายในการซื้ออาหารหญ้าแห้งรวมทั้งค่าแรงเฉลี่ยไม่น้อยกว่า 500,000 บาทนะครับที่สำคัญก็คือการรับภาระต่อไปไม่ไหวตอนนี้ทำได้แค่จัดอาหารประทังชีวิตให้วัวเท่านั้นครับ